สวัสดีนักเรียนป.3 ทุกคนนะครับ เปิดเทอม2วันนี้เราจะเรียนวิชาสุขศึกษาก่อนนะครับ หน้าที่ 53 เรื่องการป้องกันโรค 1. โรคติดต่อหมายถึงโรคที่เกิดจากเชื้อโรคได้แก่ไวรัส เชื้อรา แบคทีเรีย ซึ่งถ่ายทอดโรคจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งได้ เช่น ไข้หวัด ไข้เลือดออก อีสุกอีใส เป็นต้น 2. โรคไม่ติดต่อ หมายถึงโรคที่เกิดจากพฤติกรรมเสี่ยง สารเคมี กรรมพันธุ์ และสภาพแวดล้อม จึงไม่สามารถติดต่อไปสู่ผู้อื่นได้ เช่น โรคอ้วน โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน เป็นต้น การติดต่อและการแพร่กระจายของโรค 1. การติดต่อโดยการสัมผัส เช่น ไอ จาม สัมผัสผิวหนัง หรือบาดแผลโดยตรง สัมผัสเสื้อผ้าหรือเครื่องใช้ของผู้ที่ป่วยเป็นโรค เช่น อีสุกอีใส ตาแดง เป็นต้น 2. การติดต่อโดยการกิน เช่น กินอาหารที่บูด หรือมีเชื้อโรคเข้าไป กินอาหารร่วมกับผู้ที่เป็นโรค โดยไม่ใช้ช้อนกลาง การดื่มน้ำแก้วเดียวกัน โรคติดต่อการกินคือ อุจจาระร่วง ไข้หวัดนก เป็นต้น 3. การติดต่อโดยการหายใจ เช่น การหายใจเอาเชื้อโรคเข้าไป หรืออยู่ในที่ที่มีอากาศไม่ถ่ายเท ชุมชนแออัด โรคติดต่อจากการหายใจคือ วัณโรค ซาร์ ไข้หวัดนก เป็นต้น 3. การติดต่อโดยมีพาหะนำโรค เช่น หนู ยุง แมลงสาบ โรคที่ติดต่อโดยมีพาหะนำโรคคือ ไข้เลือดออก โรคฉี่หนู ต่อไปให้นักเรียนดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 56 ให้นักเรียนยกตัวอย่างชื่อโรคติดต่อและไม่ติดต่อ โรคติดต่อ 1. ไข้เลือดออก อหิวาตกโรค อีสุกอีใส ตาแดง และโรคเอดส์ ต่อไป โรคไม่ติดต่อ โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจ ต่อไปข้อ 2 ดูภาพและบอกว่าสัตว์ในภาพเป็นพาหะนำโรคอะไร 1. หนู โรคฉี่หนู 2. ยุง อหิวาตกโรค 3. ยุงครูขอโทษนะครับภาพที่2คือแมลงวัน ภาพที่2ครับแมลงวันอหิวาตกโรค ภาพที่3ยุง ไข้เลือดออกและ4ไก่นะครับ ไข้หวัดนกนะครับ ต่อไปหน้าที่57วิธีป้องกันการแพร่กระจายของโรค 1. ไม่สัมผัสกับน้ำมูกน้ำลายผิวหนัง ของผู้ป่วยเป็นโรค 2. ควรใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกเมื่อไอหรือจาม 3. ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้ที่เป็นโรค 4. ไม่กินอาหารที่บูด หรือมีแมลงวันตอม ควรใช้ฝาชีครอบ 5. รักษาความสะอาดบ้าน เพื่อไม่ให้เป็นที่อยู่อาศัยของพาหะนำโรค 6. ไม่อยู่ในที่ที่อากาศไม่ถ่ายเท หรือในชุมชนแออัด 7. หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีการแพร่กระจายของโรค 8. ล้างมือก่อนกินอาหารและหลังขับถ่ายทุกครั้ง 9. ขับถ่ายลงในส้วมที่ถูกสุขลักษณะและ 10. รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ต่อไปแบบฝึกหัดหน้าที่58นะครับ ให้นักเรียนขีดถูก หน้าข้อความที่เป็นการป้องกันการแพร่กระจายของโรคและกาเครื่องหมายผิด หน้าข้อที่เป็นการแพร่กระจายของโรค 1. ปิดปากปิดจมูกเวลาจาม ถูก 2. ใช้ผ้าเช็ดตัวผืนเดียวกับพี่ ผิด 3. ทิ้งขยะลงในถังขยะที่ไม่มีฝาปิด ผิด 4. กินอาหารที่มีแมลงวันตอม ผิด 5. ล้างมือก่อนกินอาหารและหลังขับถ่าย ถูก 6. วางของไว้รวมกันเป็นกอง ผิด 7. เปลี่ยนน้ำในแจกันทุกวัน ถูก 8. ทำความสะอาดบ้านเป็นประจำ ถูก 9. กำจัดแหล่งน้ำขังในบ้าน ถูก และ 10. เทอาหารให้สุนัขบนทางเดินเท้า ผิด นี้ ครูก็มีอีกหนึ่งข้อนะครับ ข้อที่2ให้นักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็นถึงประโยชน์ที่ได้จากการป้องกันการแพร่กระจายของโรค 1. ทำให้เชื้อโรคไม่แพร่กระจาย 2. ทำให้เราไม่ติดโรคจากคนอื่น 3. ทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง 4. ไม่ต้องเสียเงินไปเป็นค่ารักษาพยาบาล 5. ทำให้ไม่ต้องหยุดโรงเรียนเพราะเจ็บป่วย ชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับนักเรียนสวัสดีครับ